คุณต้องการเป็นคนที่ประสบความสำเร็จหรือเป็นคนที่ประสบความล้มเหลวโดยมองโลกมองไทย By ธีระภัทร์คนที่ประสบความล้มเหลวเมื่อได้รับภาระได้รับงานอะไรก็ตาม อันดับแรกเลยเขาจะคิดถึงขีดจำกัด ข้อบังคับหรือกฎเกณฑ์กติกาต่างๆ เพื่อที่จะบล็อกให้เขาไม่ก้าวข้ามจากจุดเดิมที่เขาเป็นอยู่ ส่วนคนที่ประสบความสำเร็จเขาจะนึกถึงจินตนาการว่าเมื่อเขาประสบความสำเร็จแล้ว เขาจะยิ่งใหญ่และเกิดความภาคภูมิใจมากขนาดไหน คนที่ประสบความล้มเหลวจะจิตใจคิดริษยาใจคับใจแคบ ไม่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ คนที่ประสบความสำเร็จจะมีมุทิตาใจกว้างเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่พร้อมที่จะแบ่งปันความสำเร็จให้กับทุกคน คนที่ประสบความล้มเหลว เขาจะลอกเลียนเลียนแบบผลงานของผู้อื่น คนที่ประสบความสำเร็จเขาจะคิดต่างและต่อยอดจากสิ่งที่เป็นอยู่ คนที่ประสบความล้มเหลว เขาจะเห็นแก่ตัว คนที่ประสบความสำเร็จเขาจะเห็นแก่ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง คนที่ประสบความล้มเหลว เขาจะทำตัวเหมือนน้ำเต็มแก้ว ใครแบ่งปัน บอกกล่าวตักเตือนอย่างไร ไม่สนใจ ไม่ทำให้เขารู้สึกในทางที่ดีขึ้นมาได้ ส่วนคนที่ประสบความสำเร็จ เขาพร้อมที่จะเรียนรู้ต่อยอดแก้ไขพัฒนาตัวเอง เพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยดีกว่าสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ส่วนคนที่ประสบความสำเร็จหรือประสบความล้มเหลว เราสามารถคาดเดาได้เลยว่า เขาจะเป็นยังไง ดูจากวิธีคิดและวิธีการกระทำของเขานั่นเอง คนที่ประสบความสำเร็จหรือประสบความล้มเหลวในชีวิตของเขานั้น เป็นผลมาจากวิธีคิดของเขานั่นเอง ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งที่เขาเชิดชูหรือบูชา เพราะฉะนั้นเราเองมาเปลี่ยน mindset เพื่อที่จะทำให้ตัวเองไปสู่ความสำเร็จกันดีกว่า จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ